สวัสดีครับ ผมประภัสจาก SIM สามสองสามนะครับผมนะ
สวัสดีค่ะ แปดสิบแปด โฮโลซิมค่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมนะมาจะมาแบ่งปันประสบการณ์การใช้เบอร์ด้วยศาสตร์ดาราลักษณ์ศาสตร์นะครับ อ่าขอเรียนเชิญ คุณพุทธเลยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวขอให้คุณพุทธแนะนำตัวคร่าวๆก่อนนะคะ ก็คืออ่าจริงๆเรารู้ชื่อชื่อเล่นแล้วเนาะแต่อยากทราบว่าอาชีพอ่าทำอะไรอยู่อะค่ะณปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับผมผมทำอาชีพตอนนี้เป็นนายช่างกรมที่ดินครับ
อ๋อค่ะแล้วก็เดี๋ยวเอ่อต่อมานะคะจะขอให้ทางอาจารย์นะคะเป็นคนสัมภาษณ์นะคะแล้วก็อ่าสอบถาม detail หรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับเอ่อการใช้ศาสตร์ของอาจารย์นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์เลยค่ะ
ผมก็จะถามนะครับคุณคุณพุทธอ่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าจะมาใช้ เบอร์ปัจจุบันเนี่ย
ครับผม
ใช้เบอร์อะไรมาก่อนครับ
เบอร์ก่อนหน้านี้ใช้ เอ่อเป็นเจ็ดตัวท้ายนะครับ
ครับ
ศูนย์หกศูนย์สี่สองแปดเก้าครับ
อืมครับผมเอ่อตอนนั้นได้มาได้ยังไงครับผม
ต้องต้องขออนุญาตเท้าความไปก่อนครับว่าตอนนั้นผมยังเป็นทหารอยู่ แล้ว เอ่ออยู่กับผู้บังคับบัญชาแล้วพอดีภรรยาของท่านนะครับเห็นเบอร์ของผม เขาก็เลยแนะนำว่าจะเปลี่ยนให้ครับผม
อืมก็คือไปไปไปได้มาเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยคือประมาณว่าไป มีเบอร์อยู่ให้เลือกให้เลือกอยู่ห้าเบอร์ถูกไหมครับแล้วก็เลือกเบอร์นี้มา
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เออแล้วแล้วเสร็จแล้วพอหลังจากที่เปลี่ยนเบอร์ตัวเนี้ย เบอร์สี่สองแปดเก้ามาเนี่ย เออ รู้สึกทันทีเลยไหมหรือผ่านไปเป็นเวลากี่เดือนถึงรู้สึก ว่ามีเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิต
ก็ รู้สึกรู้สึกได้ทันทีเลยครับก็คือหลังจากที่เปลี่ยนเบอร์จากเบอร์เก่าหน้านั้นนะก่อนหน้านั้นนะครับ หนึ่งเดือนผมมีปัญหาคือเลิกเลิกกับแฟน ครับผมที่คบกันมาสี่ปีเลิกกับแฟนเลยเดือนแรกเลยครับเห็นผลเลย
อืม
แล้วพอเดือนที่สอง ก็เริ่มมีปัญหากับกับผู้บังคับบัญชาครับกับเจ้านายของผมเนี่ยแหละเริ่มมีปัญหากัน แล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องการเงินนี่ครับการเงินก็ได้ได้ผลกระทบหนักเลยครับ มีเหตุให้ต้องเสียเงินออกไปตลอดเก็บเงินไม่ได้เลยครับ
อืม ครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยใช้ใช้ใช้เบอร์สี่สองแปดเก้าเนี่ยอยู่ นานแค่ไหนครับ
ใช้อยู่ประมาณ สอง ปีครับ ประมาณ ประมาณ สอง ปีครับ
อืมแล้วก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เอ่อเคยสนใจเรื่องศาสตร์เบอร์มือถือไหม
ไม่ได้สนใจเลยครับ ไม่ได้สนใจเลย
อืม
ครับผม
ครับผมแล้วตอนนั้นอ่ะตอนตอนที่เจอเจอเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ย นะเข้าเข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรครับ
ยัง ตอนนั้นที่เจอเหตุการณ์ก็ยังไม่ ไม่รู้ ช แน่ชัดเลยครับว่าเกิดจากอะไร เพราะเหมือนกับชีวิตผมมันเป็นเส้นตรงมาอะครับ แล้วพอเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บ มันเห็นผลเลยครับ แบบมันตกเหวลงไปเลย มันตกลงไปเลย ก็คือมีปัญหาเลิกกับแฟน มีปัญหากับผู้บังคับบัญชา เจ้านาย มีปัญหาเรื่องการเงินครับผม มีผลกระทบเลยครับ
อืม
แต่ แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่มี
แล้ว
ไม่ ไม่มีความรู้เรื่อง เรื่องเบอร์ เรื่องอะไร ไม่ได้สนใจด้วยครับ
อืมแล้วตอนนั้นสงสงสัยสงสงสัยแบบสงสัยไหมว่ามันเกิดเกิดจากสาเหตุอะไรอะไรเงี้ย
สงสัยครับ สงสัยครับ ปกติผมจะเป็นคนที่ร่าเริง แล้วก็เป็นคนที่ตลก ตลก ๆ อะครับ อ อยู่ในครอบครัว
อืม
จนพอเปลี่ยนเบอร์ไปปุ๊บ พอเริ่มมีปัญหา เริ่มมีปัญหาเข้ามาเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยครับ เขา ทาง ทางบ้านผมอะครับก็สังเกตว่าผมเก็บตัวมากขึ้น ไม่ค่อยสุงสิงกับคนในบ้าน เหมือนมีปัญหา เหมือนมีความทุกข์ แต่แบบเวลาอยู่ด้วยกัน เงี้ย จากจะเป็นคนร่าเริง เฮฮา ก็ไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยพูดอะไรครับ ก็จะอยู่แต่ในห้อง อะไรประมาณเนี้ยครับ ครับผม จนคุณแม่ผมเขาสงสัย แล้วก็คิดว่าโดนของหรือ เปล่า หรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยแบบมีเคสจนพา พา เคสนั้นก็คือพาผมอะไปรดน้ำมนต์เลยกับ กับอาจงอาจารย์อะไรของเขาอะ เขาก็พาไปครับผม
อืม
ก็ไม่ดีขึ้นครับ ก็ไม่ดีขึ้น ก็ไม่รู้ว่าเจิด เกิดจากอะไรครับ
เออคือเหตุการณ์นั้นคือเป็นประมาณสักปีแรกๆเลยของใช้ของการใช้เบอร์นี้ถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
หรือว่าเป็น
ใช่ครับ
อืม
ผม ผม เอ่อ เห็น เห็นผลชัดคือ สาม เดือนแรก แต่ผมจะเริ่มเก็บตัว ก็คือหลังจาก สาม เดือนนั้นน่ะ ก็เริ่ม เริ่มแบบมีปัญหาอะไรเข้ามา ก็เริ่มไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใคร ผ่านไปประมาณเกือบปีครับ ก็เลย คุณแม่ก็เลยคิดว่าโดนอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยแบบพาไปนั่นแหละครับ พาไปรดน้ำมนืต์พาไปหา
อ ม
ไหว้พระไหว้เจ้าอะครับ
อืม แล้วแล้วเสร็จแล้วไปเห็นว่ามันมีมีไปดูดวงกับหมอด้วยหมอดูด้วย
ใช่ครับ ก็คือเอาดวงชะตา คือตอนนั้นผ่านไปปี ปีกว่า ๆ แล้วครับ ก็เอาดวงชะตาไปเช็ก เอาดวงชะตาไปเช็กกับ อ่า ทางหมอดู แล้วเขาก็บอกว่า มันก็ผ่านช่วงที่ร้าย ๆ มาแล้วในดวงผม เขาก็เลยหาสาเหตุไม่ ไม่ ไม่เจอครับว่า ตกลงมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ครับ
อืมแล้วแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงสงสัยว่าเป็นเป็นที่เบอร์โทรศัพท์
ก็ เอ่อ อันนี้เหมือน เหมือนผมมา มาคิดได้ครับว่า เออ ตั้งแต่เปลี่ยนเบอร์ไปเนี่ย ปีกว่าแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แล้วก็เลยมาสังเกตตัวเองว่า เอ่อ เราก็ทำอะไรก็ปกติมาเรื่อย ๆ นะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไป ก็คือมีเบอร์นี่แหละครับที่ใช้ประจำ มี มีสิ่งเดียวเลยที่
อืม
ที่เปลี่ยน ก็เลย อ๋อ น่าจะเป็นที่เบอร์หรือเปล่า
อืม ก็เลยก็ก็เลยหาหาทางแก้อ่ะทางนี้พอดีผมลืมลืมถามว่ามีปัญหาอะไรอีกนอกจากเจ้านายไม่โอเคละมีปัญหาเรื่องเรื่องการงานอะไรอีกหรือเปล่า
ก็มีปัญหากับ อ่า พวก คน อ่า บริวาร หรือว่าคนที่เป็นลูกน้อง อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เคย เคสที่เจอหนัก ๆ เลย ตอนนั้นน่ะผมจะย้าย อยากจะย้าย อยากจะย้ายงานแล้ว พอมีปัญหาปุ๊บ มันสะสมมาก็อยากจะย้ายงานแล้วครับ แต่เขาก็ ทางผู้บังคับบัญชาเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ ให้ไปสักที อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ติด ๆขัด
อืม
ๆ ครับผม ก็มีปัญหามาเรื่อย
อืม
ๆ เรื่อย ๆ จนแบบ เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว จะย้ายก็ไม่ได้
อืม
จะไปไหนหรือจะทำอะไรก็ไม่ ไม่ได้อะครับ เหมือนกับไม่อยู่ในสายตา อย่างเงี้ยครับ จากปกติที่
อืม
เวลามีปัญหา หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ เขาก็จะมาคุยกับผมด้วย มาถามมาอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าบางทีผมคุยผมตอบไป เขาไม่ได้สนใจเลย ไม่ได้สนใจเลย อย่างเงี้ยครับ
อืมก็เห็นมีเล่าด้วยว่าเออพอเจ้านายเลื่อนตำแหน่งเขาเอาลูกน้องไปหมด แต่ว่าทิ้งเราไว้คนเดียว
ใช่ ใช่ ๆ พอ พอเขาได้ตำแหน่ง เขาก็เอา เอาคนของเขาไปหมดเลย แล้วก็ ก็คือปล่อยผมเคว้งไว้ เลย ปล่อยผมไว้อยู่คนเดียวเลย
อืม
ประมาณนั้นครับ ใช่ ก็เลยเป็นสิ่งที่อยากจะทำให้ย้าย ย้ายงานด้วย
อืม แล้วก็เสร็จแล้ว อ่าโอเควกกลับมานะครับวกกลับมาวกกลับมาที่ว่าเราเริ่มสงสัยแล้วว่ามันว่ามันเป็นจากเบอร์อันดับแรกสิ่งที่เราทำเรา เราทำไงครับพอเราสงสัยว่าเออไอสิ่งที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมีแค่เบอร์
ครับ
แล้วทำเราทำยังไงต่อ
<unintelligible> ผม ผม อ่า ตอนนั้นที่เขาให้ผมเปลี่ยนนะครับ เป็นเบอร์ที่ลงท้ายด้วย สี่สองแปดเก้า ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นช่วงปี หกสอง ปลาย ๆ ปี หกสอง แล้วผมก็ใช้มาจนถึงปลาย
ครับ
ๆ ปลาย ๆ ปี หกสี่ แล้วก็มา
อืม
คือจังหวะผมอะมี มีโชคดีอยู่ตรงที่ว่ามาเจอเพจ มาเจอเพจของ ของท่านอาจารย์อะครับ SIM สามสองสาม แล้วก็เห็น
อืม
ว่าลงกิ อ่า ไม่ได้ใช้ศาสตร์ทั่วไปนะ เพราะเบอร์ผม ผมก็ไปดูมันจะมีเสียก็ไม่กี่ ไม่กี่อย่างนะครับ ใน ในศาสตร์นั้น ก็เริ่มก็เริ่มสนใจแล้วเอ๊ะ
อืมเสียแค่หกศูนย์
เป็นที่เบอร์หรือเปล่า ใช่ ๆ ครับ ก็ เอ๊ะ แต่ แต่ที่เราเจอมันไม่ใช่แค่นั้นครับ ที่เราเจอมันหนักกว่านั้น และโชคดีคือเห็นทางเพจอาจารย์ด้วย ก็เลยทักมาหาอาจารย์ บอก เอ่อ ตอนนั้นเหมือนอาจารย์เป็นโพรโมชันด้วยครับ มีเบอร์มาให้ท่านอาจารย์เลือก อย่างเงี้ยครับให้อาจารย์ช่วยดูให้แล้ว
อืม
อ่า เบอร์ไหน เบอร์ไหน อย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ได้เลือกเบอร์นี้มา
อืมอย่างนั้น
เป็นเบอร์ใหม่ครับ
ครับผมอ่าเบอร์ใหม่เบอร์เบอร์ใหม่ที่ใช้คือเบอร์อะไรครับเอาเจ็ดตัวท้ายพออ่ะ
อ่า
ครับผม เบอร์ใหม่ที่ใช้ก็ สามสามหกสองสี่หกห้า ครับ
ค่ะ ขึ้นโชว์แล้วนะคะเบอร์
ผม
เบอร์ใหม่ ค่ะ อ่า เบอร์ใหม่เห็นว่าเป็นกำลังดาวเหมือนกันด้วย
อ่า
กำลังดาว สอง เหมือนกัน
อ่ากำลัง
เออ
อืม
ค่ะ แต่ แต่ว่าคราวเนี้ยเนี่ย คือจะต้องมาดูกันต่อแล้วว่า คือพอเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อา เนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่แบบว่าอยากจะรู้มากเลยว่า พอหลังจากเปลี่ยนเบอร์ไป รู้สึกเลยทันทีไหมว่า สถานการณ์ที่แบบเจอมาทุก ๆ วันน่ะค่ะ ที่แบบว่า โอ้โฮ เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยนะคะ พลิกมาดีขึ้นเลยไหม อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม คือ เอ่อ ก็คือขอ ขอเท้าความไปว่า พอ ของผมอะ ก่อนหน้านั้นที่เปลี่ยนมันก็เกิดขึ้นกะทันหันเลย และโชคดีตรงที่ว่าพอผมเปลี่ยนตามที่อาจารย์เลือกให้ปุ๊บ เอ๊ย ไม่ใช่ตามที่อาจารย์เลือกให้ ตามที่ผมเลือกที่อาจารย์ดูให้ครับ ก็คือ ก็ ก็เกิดขึ้นโดยเร็วเลย คืออันดับแรกเลย พอเปลี่ยนในช่วงระยะเวลา หนึ่ง เดือนน่ะครับ จากที่เขาจะไม่ให้ผมไปไหนเลย หรือว่าจะขอ อ่า โอนย้าย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าท่านก็ยอมให้ ก็อนุมัติให้ครับ ในเดือนแรกเลยครับ
ค่ะ
อ่า เรื่อง เรื่องที่ สอง ก็คือ พอ พอผมจะได้ย้ายมาในเดือนที่ สอง อะครับ พอผมจะได้ย้ายมาปุ๊บเนี่ย ก็เป็น เป็นที่ที่ดีที่อยากมาด้วยครับ ก็คือมากรมที่ดินเนี่ยแหละครับ
อืม คือ คือเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นแบบฉับพลันเลย แต่ว่าณตอนที่
ใช่ครับ
อ่า ยังใช้เบอร์ เบอร์เก่าอยู่อะค่ะ คือ คือการที่จะเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ใหม่เลยอะ หลายคนก็มักจะรู้สึกว่ามันยากถูกไหมคะ แต่ ณ ตอนนั้นน่ะค่ะ คือคิดยังไง ตัดสินใจยังไง หรือว่ามีการแบบ แอกชัน ยังไงกับการ อ่า กับเบอร์เก่า หรือว่าแบบ อุ๊ย ยกเลิกทิ้งมันไปเลย หรือว่ายังไงคะ <chuckles> อยากรู้จังเลย
ก็ ก็คือ ก็คือก็ยกเลิกไปเลยครับ เพราะผมคิดว่าไม่ได้ใช้แล้ว ไม่ จะไม่ใช้เบอร์นั้นแล้วอะ จะไม่ใช้เบอร์นั้นแล้วอะครับ
อืม
ก็ยกเลิกเลย แล้วก็มาเปิดใน ใช้ของเบอร์ใหม่เลยครับ ครับผม
อืม ก็คือพูด พูดง่าย ๆ เลยว่า คือไม่ได้แบบยื้ออะไรเลยกับเบอร์เก่า พอได้เบอร์ใหม่มาปุ๊บ
ใช่ครับ
ยกเลิก ปิดทันที หักซิมทิ้งเลย
ใช่ครับ ๆปิดเลยครับ
<chuckles> อ๋อ แล้วก็เลยทำให้แบบรู้สึกทันทีเลยว่า
ปิดเลย
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนไปเลย
ค่ะ อ่า แล้ว แล้วนอกจากเรื่องของการที่แบบ โอ๊ย ได้ย้ายงานไปทำใน ในส่วนของสิ่งที่แบบคุณพุทธชอบจริง ๆ น่ะค่ะ นอกจากเนี้ยมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ?
เรื่องการเงินครับ เรื่องการเงิน และที่เซอร์ไพรส์จริง ๆ ก็คือ ก็ ก็มีแฟนครับผม
<chuckles> อันนี้คือเป็นเรื่องที่อยากได้
<laughs>
<chuckles> ได้มานานแล้วใช่ไหม?
<chuckles> ครับ <chuckles>
อ๋อคือ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าได้ครบหมดตามที่อยากจะได้ ถูกไหมคะ ที่แบบเรามุ่งหวังคาดหวังเอาไว้
ครับ
แต่จริงๆ คือตอนเปลี่ยนเบอร์อะคิดว่าอาจารย์ต้องต้องบอกอยู่แล้วว่า ถ้าเกิดได้เบอร์นี้ไปอะจะช่วยเรื่องอะไร ณ ตอนนั้นได้ได้มีการพูดคุยไหมคะ
ก็ได้ ได้พูดคุยบ้าง ได้พูดคุยครับ ได้พูดคุยเลย ก็ ก็เนี่ยสิ่งที่อยากได้ก็เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรักเนี่ยครับ ตามปกติเลยครับ ก็ ก็ได้ สาม อย่างเลยครับ
แต่ว่าตอนตอนที่สมมุติว่าเอ่อโดยปกติอะค่ะคืออาจารย์เขาจะบอกว่าขอได้แค่เรื่องเดียวไง ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับ อาจารย์ ใช่ครับอาจารย์บอกขอได้เรื่องเดียว
ทำไมได้แถมมาเยอะจังเลย ได้ตั้งแบบ
<chuckles>
การงานการเงินความรักสมหวังคือจริงๆมันได้ครบองค์ประกอบทุกอย่างเลยคือทุกคนน่ะค่ะคือเวลามาเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์เนี่ยก็จะขอหมดเลยแต่ก็อาจจะได้เป็นเรื่องๆไปอันนี้ก็คือตอนที่เปลี่ยนเบอร์ไปคือคาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะว่าเปลี่ยนแล้วจะแบบเฮ้ยจะว้าวจะดีขนาดเนี้ยคือคาดหวังขนาดนั้นไหมคะณตอนนั้น
ตอนนั้นก็ไม่ได้คาดหวังเยอะครับ เพราะ เพราะว่า เอ่อ ตอน ตอนเปลี่ยนเบอร์ไปครั้งแรกตอนนั้นน่ะมันเกิดขึ้นเร็ว แต่อันเนี้ยคือผมก็ไม่ได้คาดหวังเยอะ เพราะเจอเรื่องหนัก ๆ มาแล้ว ก็เลยทำใจเผื่อไว้ครับ
<chuckles>
เฮ้ย อาจจะเป็นที่เบอร์หรือเปล่า หรืออาจจะไม่เป็นที่เบอร์หรือเปล่า เงี้ยครับ เพราะตอนนั้นผมยังไม่ได้สนใจเรื่องโหราศาสตร์
อืม
หรือว่า เอ่อ มาทำบุญ หรือสนใจเกี่ยวกับเรื่องบาปบุญคุณโทษ อะไรอย่างงี้เลยครับ พอเปลี่ยนเบอร์มาเป็นของเบอร์ที่ดูกับท่านอาจารย์อะครับ ท่านอาจารย์ก็แนะนำว่า เอ่อ ต้องไปทำบุญด้วยนะ แล้วก็ห้ามทำตรงนั้นตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านก็แนะนำมาครับ แต่หลัก ๆ เลยให้ทำบุญ สวดมนต์ นั่งสมาธิครับ
เอ่อหลังจากที่อาจารย์บอกไปทุกอย่างแล้วว่าจะต้องทำอะไรแนะนำทุกอย่างแล้วอะค่ะคือเชื่อทันทีไหมทำตามทันทีไหมหรือว่าเอ๊ะยังลังเลสงสัยอยู่
ครับ ก็เชื่อทันทีเลยครับ ตอนนั้นเจอในบทชีวิตหนักมากครับ เจอหนักมากครับ ก็เชื่อทันทีเลยครับ
คือ
ก็เลยตามเลย
คือไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมคะคือเพราะว่าตอนคุยกับอาจารย์เนี่ยคืออาจารย์อาจารย์ทายตรงไหมคะกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เป็นแบบนี้
เพราะ
ๆ ๆ ใช่ ใช่ครับ ใช่เลย
คือเราเราต้องบอกก่อนก่อนว่าคือเอ่อเราก็ไม่ได้แบบรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมคะไม่ได้แบบว่ามีคนแนะนำให้มาเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์แต่อยู่ดีแบบว่าพุ่งมาหาอาจารย์โดยที่แบบว่าเออไม่ได้ไม่ได้รู้ลึกอะไรมากถูกไหมคะ
ใช่ครับ ไม่รู้เลยครับ
เออ
ใช่ครับ ไม่รู้เลย เพราะว่าตอนนั้นผมอยากเปลี่ยนเบอร์ แล้วก็พอดีโชคดีเห็นเพจอาจารย์ขึ้นมา ก็เลย อะ ลอง ลองทักไป เพราะเห็นไม่เหมือนกับศาสตร์ ศาสตร์อื่น ๆ
อืม
เห็นแบบว่าแปลกใหม่ก็เลยทักไป แล้วก็น่าสนใจครับ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วใช่ไหมคะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
<chuckles> <chuckles> ใช่ครับ ตอนนั้นเจอหนัก เจอหนักมากครับ
อืม
หนักมาก ๆเลย
อ๋อ คือ คือพอ พอได้คุยกับอาจารย์แล้ว ตัดสินใจเปลี่ยนแล้ว ทุกอย่างเปลี่ยน อ่า คือต้องบอกว่า คือประสบความสำเร็จทุกอย่างเลย อันเนี้ยใช้ ใช้เวลาโดย โดยรวมทั้งหมดกี่ กี่ปีคะ ที่ ที่เห็นทุกอย่างชัดเจนเลย หรือว่าแบบแค่หลักเดือน
ที่เห็นทุกอย่างชัดเจนเลย ก็คือเรื่อง เรื่องย้าย เรื่องย้ายงานครับ
อ
เรื่องย้ายงานที่เห็นชัดืเจนเลย
ม
คือในเดือนแรกเลยครับ เขาก็อนุมัติให้เลยในเดือนแรกเลยครับ
อืม
เดือนที่ สอง เดือน เดือน เดือนที่ สอง ก็คือรู้เลยว่าตำแหน่งที่เราจะไปน่ะ เราจะได้ตำแหน่งไหนครับ ว่าเราอยากจะไปตรงนี้ครับ เดือนที่ สอง เดือนที่ สาม ก็คือเรื่องเงินครับ เรื่องเงิน ส่วน ส่วนเรื่องแฟนนี่ก็นานอยู่ครับ กว่า กว่าจะ กว่าจะ กว่าจะได้ ครับผม
<chuckles> คือ คือที่บอกว่านานนี่คือตาม
แต่จริง ๆก็มี ก็มีมา
ตามจีบใช่ไหมคะ?
ไม่ ไม่ใช่ครับ จริง ๆ ก็ ก็มีมา ก็มีมาอยู่บ้างครับ แต่ผมก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นครับ เพราะว่า
อืมค่ะ
เอ่อโฟกัสไปที่เรื่อง เรื่อง เรื่องเงินกับงานก่อนครับ เพราะตอนนั้นมัน มันโดนหนักครับ โดนมาหนักครับ
อืม
อ๋อ
เออไอตอนนั้นที่ที่โดนหนักเรื่องการเงินเนี่ยโดนอะไรมาบ้าง
เอา เอา เอาแบบคร่าว
อ่าก็คือ
ๆ ก็ได้นะคะไม่ ไม่ต้องลง detail ลึกก็ได้ <chuckles>
คร่าวๆคร่าวๆ
ครับผมคือคร่าว
เออ
ๆ เลยก็คือ อ่า จากปกติผมจะมี มี มีลิมิตการใช้เงินอยู่ครับ เพราะเป็นข้าราชการเนาะ ทีนี้
อืม
จากที่ไม่เคยจะต้องเสีย ก็ ส ต้องเสียอะครับ อย่างเช่น แบบอยู่ ๆ รถมันเสีย อ่า เดี๋ยวบ้านพัง เดี๋ยวต้องไปทำตรงนู้นตรงนี้ คือมันมีรายจ่ายออกไปเรื่อยอะครับ จากที่เคยแบ่งสรรปันส่วนได้ เก็บได้ครับ ก็ต้องเอาเงินที่เก็บมาใช้ด้วยอะไรด้วยอะครับ มัน มันเสียไปหมดเลย
อืม
จนไม่มีเงินเก็บ ไม่มี แทบจะไม่มีเงินเหลือเลยครับตอนนั้น
อืม
คือ อ่า ก่อน ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะ อ่า มาเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์น่ะค่ะ ที่ใช้เบอร์ สี่สองแปดเก้า
ครับ
หรือว่าตั้งแต่ อ่า ต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อนมากกว่า ก่อนใช้ สี่สองแปดเก้า ณ ตอนนั้นคือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเหรอคะ ทุกอย่างปกติ
ทุก ทุกอย่างปกติครับ ก็ปกติเลย
อ๋อ
คือผมจะมีลิมิตการ การใช้จ่ายอยู่แล้วครับว่าจะประมาณไหน ช่วงไหน อย่างเงี้ยครับ แต่พอ พอ พอเปลี่ยนตามที่คน อ่า เขาก็หวังดีนะครับ เขาหวังดี
ค่ะ
ใช่
อา พอเปลี่ยนปุ๊บ ก็คือจากจะขึ้นกลายเป็น หรือว่านิ่ง ๆ อะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วนิ่ง ๆ ผมก็ยังโอเคครับ อันนี้พอเปลี่ยนปุ๊บ มัน มัน ตเหมือนตกเหวไปเลยอะครับ
ดิ่งเลย
ชีวิตมันร่วงไปเลยครับ มันเห็นผลแบบ
อืม
อ๋อ
เร็วมากครับ
คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละว่าแบบ เนาะ เบอร์ เบอร์มันส่งผลกระทบจริง ๆ คือถ้าเกิดว่า เอ่อ จริง ๆ เสียดายนะคะที่ เอ่อ คุณพุทธน่าจะจำเบอร์เก่าไม่ได้ใช่ไหมคะ เบอร์ เบอร์ก่อนหน้านี้
ใช่ ใช่ครับนานมากแล้วครับจำไม่ได้
ไม่งั้นเราจะได้มาเนาะ มาเปรียบเทียบกันว่าเออในช่วง
ยังไง
timing นั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
เออ แต่อันเนี้ยมันก็ชัดแล้วแหละ เพราะว่า คือตอนที่เล่ามาน่ะค่ะ คือฟังแล้วก็อึ้งตรงที่ว่า เออ ถึงขั้นว่าเก็บตัว แต่ก็ไม่ได้แบบมีภาวะซึมเศร้า ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องตรงนั้นถูกไหมคะ คือแค่รู้สึกว่าไม่อยากยุ่งกับใคร อยากอยู่คนเดียว เหมือน
ใช่ครับใช่
เรา เราจม จมอยู่กับความทุกข์อะ
ใช่ครับ
ที่ ที่ปัญหาที่เราเจอมาทั้งหมด
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อืมแล้วเสร็จแล้วพอเปลี่ยนเบอร์เสร็จนะอ่าแล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างพอแบบพอเปลี่ยนเบอร์ด้วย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 อ่าด้วยดาราลักษณ์เสร็จเนี่ย
ก็ ก็พอเปลี่ยนเบอร์เสร็จปุ๊บ เอ่อ ตอน ตอนที่เปลี่ยนไปตอนแรกยังไม่ได้เห็นผลนะครับ แต่ผ่านไปประมาณเกือบ ๆ เดือนครับ เกือบ ๆ เดือน ก็พอมีคำสั่งมาว่า เออ จะให้อนุมัติ จะให้ย้าย อะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โฮ ฉลองเลยครับ ที่บ้านดีใจ ผมก็ยิ้มออกเป็น
<chuckles>
เป็นยิ้มออกที่แบบนานมากเลยครับ คือไม่ได้ยิ้มแล้วตื้นตันอย่างงี้
อืม
คือแบบ เหมือนกับมันปลดล็อกเลยครับ ตอนนั้นผม เรื่องนี้เลย เหมือนมันปลดล็อกเลยครับ ดีใจมากด้วยครับ
อืมพ่อแม่ก็ดีใจ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะชีวิตครอบครัวเริ่มกลับมามีความสุขเหมือนเดิมถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือว่ามีความสุขยิ่งกว่าเดิม
มี มีความสุขกว่าเดิมครับ มีความสุขกว่าเดิม
ก็อยาก อยากถามเพิ่มเติมอีกอะค่ะ
อืม
คือ เอ่อ พอ พอเปลี่ยนเบอร์ ใช่ไหมคะ มาใช้เป็น สองสี่หกห้า คือเบอร์ เบอร์สามสามหกสองสี่หกห้า
ครับ
กำลังดาวเหมือนเดิม อา นะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้ศึกษาเรื่อง เรื่องศาสตร์ของอาจารย์เลยอะค่ะ ก็จะไม่ได้เข้าใจกำลังดาว อาแต่ว่าคืออยากจะถามในมุมของคุณพุทธมากกว่าค่ะว่าพอใช้เบอร์นี้เนี่ย
ครับผม
คือ คือเอา เอาความรู้สึกที่เห็นเบอร์เนี้ยครั้งแรกรู้สึกยังไง เอา เอาแค่ฟีลลิงหรือความรู้สึกที่เห็นเบอร์
ความรู้สึกที่เห็นเบอร์ตอนแรกเลยก็คือ
ที่เพราะตัวตัวเองเป็นคนเลือกถูกไหมคะ ตัวเองเป็นคนจิ้มด้วย
ใช่ครับ
เออนั่นน่ะสิ
ใช่ใช่ครับ ก็คือผม ผมชอบไอ้ตรงที่มันลงท้ายด้วย หกห้า ก็เลยเลือก
อ๋อ
ก็เลยเลือกเบอร์นี้มา
จิ้มโดยที่แบบก็ไม่ได้รู้หรอกว่าศาสตร์ของอาจารย์จริง
อืม
ๆ เป็นยังไง ไม่ได้เข้าไปศึกษาในซิมสาม อ่า ที่เป็นเว็บไซต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เป็น ซิมสาม สามสองสามดอทคอม
ใช่
ก็ไม่ได้ไปศึกษา แค่ชอบว่า
อืม ครับ
เออ ชอบเลข หกห้า อา แล้ว
อืม
อ่า คราวเนี้ย ห อ่า เนื่องจากว่าคุณ คุณพุทธอะมาเรียนกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่งจบคอร์สไปวันนี้
อืม
คืออยากจะถามเหมือนกันว่า ณ ตอน ตอนนั้นกับตอนนี้พอรู้แล้ว รู้ทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ย มันแตกต่างมากน้อยขนาดไหน
โอ้ แตกต่างเยอะเลยครับ คิดว่าทำไมดวงกับวาสนาดีขนาดนี้ครับ ได้เบอร์ดีขนาดนี้ <chuckles> แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยครับที่ ที่คอยวิเคราะห์ เอ่อ ที่ช่วยวิเคราะห์ แล้วก็ดูให้ครับ จนทำให้ชีวิตผมแบบจากแย่ ๆ เป็นดีขึ้นเลยครับ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
อืม คือ คือใน ในมุมมอง ณ ตอนนี้เนี่ย พอได้เรียนแล้ว ก็คือเข้าใจทุกอย่างแล้ว แล้วคิดว่า คือถ้าเกิดว่า สมมุติว่าจำเป็นจะต้องหาเบอร์มา มาใช้เพิ่มอีกเบอร์หนึ่งเนี่ย ก็ ก็คิดว่าหาได้ด้วยตัวเองไหมคะ? <giggles>
ก็ ก็คิดว่าน่า น่าจะพอดูได้ครับแต่ แต่ถ้าเกิดตรงไหนผมยังไม่เข้าใจก็จะทัก
เออ
ทักถามอาจารย์
ค่ะ อาจารย์ก็ยินดีนะคะ
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าจริงๆคอร์สที่เปิดให้เรียนสองวันเต็มๆเนี้ยค่ะ คือก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ตลอด ทาง Zoom นะคะ ทุกครั้งเลยที่ที่แบบอาจารย์เปิดคอร์สเนี่ย ก็จะมีแบบรุ่นพี่นะคะ มีลูกศิษย์หลายหลายท่านนะคะ หลากหลายอาชีพมากๆเลยนะคะ ที่เอ่อมีการผ่าน ผ่านประสบการณ์การใช้เบอร์ในหมวดของเป็นเบอร์มงคลเบอร์ทั่วไปมาแล้วเจอปัญหา ก็จะเข้ามาพูดคุย ซึ่งจริงๆคุณพุทธอะค่ะสามารถที่จะแบบอ่าเข้าไปสอบถามได้ตลอด จริงๆบางบางท่านเนี่ยเก่งระดับแบบและอาจจะระดับเดียวกันกับอาจารย์แล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่านอกจากมีความรู้เอ่อเรื่องโหราศาสตร์แล้วใช่ไหมคะ
<chuckles>
ก็ยังมีความรู้ของวิชาอาจารย์ด้วย เอ่อพอมาใช้ควบคู่กันนะคะยิ่งทำให้เรามีความเข้าใจในการวางแผนชีวิตได้มากขึ้นอีก
อืม
เออ
ครับ
ค่ะ โอเคก็น่าจะครบถ้วนแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
อืมครบถ้วนแล้วนะ
อาจารย์ไม่มีอะไรจะถามคุณพุทธใช่ไหม
ไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับ
อืม
แล้วแล้วคุณพุท
ครับผม
ก็
ธเอ่อไม่ไม่เอ่อหลังจากเรียนจบแล้วก็คือแบบกระจ่างหมดเลยใช่ไหมคะไม่ไม่สงสัยอะไรแล้วใช่ไหมคะ
<chuckles> ก็ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องลองทบทวนดูก่อนครับว่า สิ่งที่อาจารย์สอนมาว่า ผมรับมาได้มากน้อยแค่ไหน จดจำตรงไหนได้มากน้อยแค่ไหน ต้องใช้เวลาทบทวนดูก่อน แต่อาจารย์สอนเป็นกันเอง แล้วก็ดีมากเลยครับ เข้าใจครับ เข้าใจจาก จากที่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ก็เข้าใจขึ้นเยอะครับ
อืม
อืมเดี๋ยวอ่าอาจจะให้คุณคุณพุทธฝากอ่าเล็กๆน้อยๆนะคะกับอ่าทางอาจารย์ด้วยนะคะมีอะไรอยากจะบอกอาจารย์
นะ
<chuckles>
ฝากฝากคนทางบ้านดีกว่า คนที่มาดูคลิปนี้
บอกคนทางบ้าน
คนที่โชคดีเออฝาก
โอเค
ก็ ก็คือถ้า
ถึง
อยากฝากถึง เอ่อ คน คนที่คิดว่าถ้าเปลี่ยนเบอร์ไปแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ลองเข้ามาเรียน หรือว่าลองเข้ามาปรึกษากับทางอาจารย์ดูได้ครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่มีผล มันอาจจะมีผลกับชีวิตเรามากที่สุดเลยก็ได้ครับ ครับผม
อืม
ค่ะก็อ่าจบกันไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์พิเศษนะคะกับคุณพุทธนะคะก็อ่ายังไงต้องขอขอบพระคุณคุณพุทธมากๆนะคะค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ทิ้งท้ายนิดนึงเนาะค่ะ
โอเค ครับ อืมโอเคนะครับก็สำหรับบางท่านนะที่เอ่อเขาเรียกว่าอาจจะคิดว่าเฮ้ยเบอร์โทรมันไม่มีผลกับดวงนะก็อยากให้ลองคิดดูใหม่นะครับผมตัวอย่างของคุณพุทธเนี่ยมันไปกระทบกับดวงเต็มๆนะครับมีหลายจุดนะครับแล้วก็มันก็เลยทำให้แบบคล้ายๆว่ากลายกลายเป็นเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีนะครับจากการเปลี่ยนเบอร์ซึ่งถ้าเกิดคุณดูโดยศาสตร์ทั่วไปแล้วมันเสียเล็กเสียน้อยมากนะครับแต่กลับกลายเป็นว่า ไอ้เลขที่ได้มาเนี่ยมันกลับกลายเป็นส่งผลอย่างรุนแรงกับผู้ใช้นะครับ ด้วยด้วยการที่ว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าผลกระทบ ที่มีที่เบอร์มีต่อดวงเป็นยังไงครับผมนะครับ เลยอยากจะชวนให้ท่านมาศึกษานะดาราดาราดารารักษานะครับผม
ค่ะ
นะโอเค
อ่าอ๋อ จริง จริงๆอ่ะจะอาจจะลืมอีกเรื่องหนึ่งไป คืออ่า เบอร์คือของของคุณคุณพุทธจะเป็นลัคนากันถูกไหม เอ่อคือ
อืม
ใช่ครับ
ไหนๆอีกนิดนึงนะคะ คืออยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงความแตกต่าง ระหว่างเบอร์เก่ากับเบอร์ใหม่
อ๋อ
เนาะเพราะว่ายังไม่ได้อธิบายเลย
คือพูด
เออ
อืมจริงๆแล้วการเดี๋ยวอ่ะอธิบายแบบไอ้นั้นแล้วกันนะก็คือเบอร์เบอร์เบอร์เก่าเนี่ยหกศูนย์หกเนี่ยสี่สองแปดเก้าเนี่ยครับ มันมันมีผลยังไงนะก็คือถ้าเกิดเป็นลัคนากันแบบทั่วๆไป แบบคือคือมันไม่เกี่ยวกับดวงอะนะมันก็ถือว่าเสียหายในเรื่องแค่เรื่องเงินแล้วก็เรื่องอุปสรรคนะแต่ว่าพอเวลามันอยู่ในดวงคุณพุธเนี่ย อยู่คือถ้าเกิดเบอร์เบอร์นี้ไปอยู่กับอีกคนนึงอาจจะเสียหายน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่บังเอิญบังเอิญมาอยู่ในดวงคุณพุธ ปุ๊บทีนี้มันส่งผลในแง่ของแง่ไม่ดี ให้กับตัวคุณพุธไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหนึ่งอริไปสถิตที่ ภพลาภะนะครับ แล้วก็มันไปก็จะทำให้ ไม่ว่าความคาดหวังอะไรเนี่ย ที่จะเขาเรียกว่า เหมือนความคาดหวังอะไรจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการ เอ่อเพราะว่าจะมีอะไรศัตรูมาสกัดดาวรุ่งอ่ะ เอ่อสกัดดาวรุ่งแล้วก็ในดวงคุณพุธเนี่ยก็คือมันก็ลิงก์ไปอีกว่าคนที่สกัดดาวรุ่งเราไม่ใช่ใครหรอกครับก็เป็นบริวารเราเอง <laughs> เป็นลูกน้องเราเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรา นะแล้วก็คือมันลิงก์ไปหลายจุดเลยมันวิ่งแบบคือมันส่งผลกระทบเป็นโดมิโนนะครับในแต่ละจุดของดวงทั้งเรื่องการงานนะทั้งเรื่องการเงินนะครับผม แล้วพอเบอร์ใหม่มานี่นะ คือเราวางเบอร์เพื่อกระตุ้นนะครับโดยการทำการเชื่อมโยงพลังงานนะ เชื่อมโยงพลังงาน ให้มันเข้าสู่เขาเรียกว่าทั้งการเงินการงานแล้วก็โชคลาภนะครับ แล้วก็ด้วยด้วยความที่ว่าพลังงานมันถึงจริงก็เลยได้เรื่องคู่ครองมาด้วย อ่าได้เรื่องคู่ครองมาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเบอร์เนี้ย มันจะก็ส่งเสริมให้คุณพุทธเนี่ยจะโชคดีเรื่องการเงินนะก็ตอนในคอร์สเรียนก็บอกไปแล้วนะว่าน่าจะ น่าจะมีเงินระดับเท่าไหร่ซึ่งถูกไหมในคอร์สไม่ต้องบอกตัวเลขนะ
<chuckles>
เออนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็จะได้มากๆกว่านี้เพราะว่าจาก จากพื้นดวงแล้วก็เบอร์โทรนะครับ โอเคครับผม
ค่ะก็อันนี้น่าจะครบถ้วนจริงๆนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณพุทธมากๆนะคะขอบพระคุณอาจารย์ที่อ่ามาแนะนำในเรื่องของ
ครับ
อ่าศาสตร์ตัวเลขของดารารักศาสตร์ด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ